ทดสอบ ตอนนี้ก็ได้เวลา 5 นาฬิกากับ 55 นาทีแล้วนะครับ นี่คือจุดรวมพลของคนรักพ่อวันนี้ พวกเรามาร่วมประกอบพิธี น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน พ่อของแผ่นดินนะครับ 13 ตุลาคม 2566 นะครับ พ่อจากลูกๆไป เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับวันนี้ เวียนมาบรรจบครบรอบ อีกครั้งหนึ่ง 13 ตุลาคม นะครับก็ขอ เรียนเชิญ เพื่อนสมาชิก เครือข่ายจักรยาน เขตภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดชลบุรีมาร่วม รำลึกถึงพ่อร.9ของพวกเราผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยไปด้วยกัน นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับลุงแลกับลุงตะก็มานะครับ อันนี้ หลายๆท่านก็กำลัง เดินทาง มายังจุดรวมพล คนรักพ่อ เพื่อมา ร่วมกิจกรรม น้อมรำลึก ถึงพ่อของแผ่นดิน นะครับ 6 นาฬิกา จุดนัดหมายของเราที่นี่นะครับหลายๆคนก็ทยอยมาแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับจากบ้านบึงใช่ไหมครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เห็นแล้วปลื้มเห็นแล้วปลื้มนะครับ ในกลุ่มจักรยานเครือข่ายจักรยานของพวกเรานะครับหลายๆกลุ่มนะก็ มา เรียกว่าแสดงพลัง ถึงความ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยินดียินดีมาจากไหนครับพี่ เมืองชลโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับมาจากไหนเอ่ย มาจากบางแสนเนาะโอเคโอเคครับผมครับผม นับว่า เป็นโอกาสที่ดีเนาะวันนี้ทางทีมงาน นะครับได้ชวนเพื่อนๆมาร่วมรำลึกถึงพ่อร.9ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย เยี่ยมมากๆเลยครับเยี่ยมมากๆเลยครับ นะเรียกว่าเห็นบรรยากาศในช่วงเช้าช่วงเตรียม ความพร้อมนะครับ เห็นแล้วปลื้มมากๆนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมรำลึกน้อมรำลึกถึง พ่อร.9ของพวกเรา ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะครับ เวลา 6 นาฬิกากับ 30 นาทีนะครับเป็นเวลาที่เรา กำหนดการเอาไว้ว่าเราจะเคลื่อนขบวนปั่นไปที่โป่งดินดำ หลังจากนั้น เราก็จะ พัก ให้ทุกท่านได้ รีแลกซ์อยู่ที่นั่นประมาณ10 นาทีแล้วก็ปั่นต่อไปที่ ป่าในเมืองนะครับหรือว่าเขตห้ามล่า สัตว์ป่าบางพระนะครับ เป็นสถานที่ที่เราจะ จัดกิจกรรม ประกอบพิธีน้อมรำลึกถึง พ่อร.9ที่นั่นนะครับตามหมายกำหนดการเราจะไปถึงที่นั่นประมาณ 8:30 นนะครับแล้วก็ ช่วงเวลา 9:09 นนะครับพวกเราก็จะ ประกอบพิธี รำลึกถึง พระองค์ท่านนะครับ ในโอกาสที่ เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกเขาเขียวมิตซูชลบุรีทุกท่านนะครับเครือข่ายจักรยานทุกกลุ่มจักรยานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนมาด้วยปิติยินดีนะครับขอบคุณน้องโอเว่นด้วยนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณช่างใหญ่อันนี้มาพร้อมกับจักรยานที่มีด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ นะว่า เห็นแล้วเป็นที่ประทับใจยิ่งนักนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มานะครับร่วมแสดงพลังน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านไปด้วยกันนะครับเรารักพ่อร.9นะครับวันนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับพี่น้องชาวบุญพลายินดีเป็น สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับลุงนัท มาจากแยกกระทิงลายแล้วนะครับ พี่น้องชาวบุญพลานะครับก็อาสาเป็น ผู้นำกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทั้ง ทีมงานทุกท่านเลยนะครับร่วมเสียสละ นะครับก็ลงขันกันคนละเล็กคนละน้อยเพื่อที่จะ จัดเตรียม นะครับน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก แล้วก็ ข้าวต้มมัดด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทีมใหม่ด้วยนะครับที่นำเอาข้าวต้มมัดแล้วก็ปลาท่องโกบางส่วนนะครับมาร่วม สร้างกุศลด้วยกันนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เห็นแล้วปลื้มมากๆนะครับ ช่วงนี้ช่วงที่อยู่ในระหว่างที่รอเพื่อนสมาชิกมารวมตัวกันก็ขอให้ทุกท่านเรียนเชิญนะครับมา ใช้บริการน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกกาแฟ ได้เลยนะครับที่นี่ข้าวต้มมัดก็มีนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ